ป๊อกภัสรกรจิราธิวัฒน์หรือที่รู้จักกันในนามป๊อก Mindset ล่าสุดได้ปล่อยเพลงใหม่อย่าง Fucking Like You featuring ไมยราบออกมาได้ไม่กี่วัน ก็เจอกระแสดราม่าอย่างหนักจากโซเชียลว่า เพลงใหม่ของเจ้าตัวนั้นดันไปคล้ายคลึงกับเพลงของศิลปินท่านอื่นทำเอาหนุ่มป๊อกต้องออกมาตัดพ้อผ่านทาง IG Story
ด้วยการแคปคอมเมนต์พร้อมระบุข้อความสั้นๆว่า
บางทีก็อยากเลิกทำเพลงนะครับ พูดจริงๆ ผมทำอะไรผิด เอาจริงๆ ผมเป็นคนที่แย่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ เอาจริงๆนะ มาเจอแบบนี้อยากหายไปเลย พวกคุณคงมีความสุขกันมากกว่า นอกจากนี้ยังได้มีการโพสต์เพิ่มเติมอีกว่า ผมทำเพลงมาตั้งแต่อายุ 16 และทำเพลงบนดินมาประมาณ 10 ปี ผมทำตามความฝันและความชอบของตนเองล้วนๆ ค่ายก็ไม่มี บ้านก็ไม่ได้สนับสนุน ที่ทำเพราะมันคือความสุข ทำเพลงเยอะมากๆ เพลงดังบ้างไม่ดังบ้าง จนกลายเป็นอาชีพที่เลี้ยงดูผมครอบครัวและทีมงานของผม แต่พอมาเจอคอมเมนต์แต่ละอย่าง ผมบอกเลยว่าผมท้อ จนบางครั้งทำให้ผมอยากจะหายไปไกลๆ สิ่งที่ผมทำหรือสิ่งที่ผมเป็นมันคงแย่มากสำหรับชีวิตของพวกคุณสำหรับพวกคุณตัวผมมันแย่มากขนาดนั้นเลยเหรอ